สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการเมืองไทยกับกัมพูชาต่อนั่นแหละครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์ ของ เอฟ ซี นะครับเข้ามานะครับคอมเมนต์แรกบอกว่า ที่ดินบ้านโนนหมากมุ่น ที่คุณวีระยืนอยู่ แล้วถูกจับไปเข้าคุก กัมพูชานั้นรัฐบาลจะตั้งศูนย์อพยพ เขมร ปัจจุบันเป็นของเขมรเฉยนะครับ บริเวณรอยต่อนะครับเป็นศูนย์อพยพนั้นเขมรก็ใช้วิธีนี้แหละครับคือวิธีการส่งครอบครัวทหารนะครับเข้ามาอยู่ก่อน เขาก็ นายฮุนเซนนะครับสัญญิงสัญญากับทหารว่าถ้าใครไปยึดตรงนั้นได้ ก็จะให้ที่ดินเกือบไร่นะครับต่อหนึ่งครอบครัวนะครับ หนึ่งไร่ทหารที่มารบนั้นเขาใช้วิธีนี้นะครับใครอยากได้ใครอยากไปรบก็ จะให้ที่ดินนะครับเขาก็เลยมามาทะเลาะกับไทยจนทุกวันนี้นะครับ เราก็ ไม่ได้สนใจเพราะว่ามันเป็นเขตชายแดนแล้วเราไม่สนใจแต่เขมรเขาสนใจนะครับเขาลุกคืบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เขาถือแผนที่ หนึ่งต่อสองแสนนะครับเราถือแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับคนรับฉบับนะครับมันก็เลยไม่ตรงกันนะครับ มีอีกท่านหนึ่ง คอมเมนต์เข้ามาว่า พรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทย ลำดับแรกเรื่องที่ดินการรถไฟ เขากระโดง วี เอส สนามกอล์ฟอัมไพร ลำดับสองสว วี เอส กระทรวงมหาดไทย นโยบาย Entertainment Complex ครอบครบวงจรคงมีผลประโยชน์ร่วมไทยกัมพูชาถ้ารัฐบาลไทยอนุญาตเปิดคาสิโนต้องเลือกที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ติดตัวปราสาทเขาพระวิหารนะครับ ก็เพิ่งรู้นะครับว่าที่ที่จะเปิด Entertainment Complex เนี่ย ตรงพื้นที่ สี่จุดหก เขาพระวิหารนะครับเคยไปบ่อยนะครับเอ็นมินเคยไปบ่อยตรงนั้นเป็นผาหมออีแดงนะครับติดกับผาหมออีแดง พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ยังทะเลาะกันอยู่นะครับว่าจะเป็นของ เขมรหรือเป็นของไทยกันแน่นะครับก็ยังไม่ ไม่ลงตัวนะครับว่าเป็นของใครไม่มีใครสามารถไปทำอะไรตรงนั้นได้นะครับ ก็เพิ่งรู้ว่าการที่นะ อดีตนายกนะครับ ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆนะนะฮุนเซนมาเยี่ยมก็คงจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ เรื่องเกาะกูดเอามาแบ่งผลประโยชน์กันกับเรื่อง Entertainment Complex สร้างที่พื้นที่ สี่จุดหก ตาราง กิโลเมตรติดเขาพระวิหารติดผาหมออีแดงนี่แหละครับ ก็คงจะพูดเรื่องนี้นะครับ ผลประโยชน์เขามี มากมายเพิ่งรู้นะครับไอ้นี่ก็อยากจะบอกให้รู้ว่า มากมายแค่ไหนขอดูคลิปนะครับดูคลิปว่าคนอื่นเขารู้หมดแล้วนะครับ เพิ่งมาเปิดเผยนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับตระกูล
มันมีนักการ
เอา
มันมีนักการเมืองไทยที่คอร์รัปชันเงินจากประเทศไทยแล้วเอาไปลงทุนไว้ในเขมรเยอะนะ
อยากรู้ว่ากี่กี่ตระกูลกี่คนกี่พรรค
อาตระกูลชินวัตรเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าของกิจการโทรคมนาคมเป็นเบอร์สองของกัมพูชาเบอร์หนึ่งเนี่ยคือของคุณฮุนเซนแต่ว่าที่สมเด็จฮุนเซนออกมาขู่อีกรอบหนึ่งคือบอกว่าจะเปิดเผยชื่อนักการเมืองไทยที่เอาเงินไปฟอกในกัมพูชาแล้วก็จะยึดทรัพย์นักการเมืองไทยด้วยซึ่งคนที่จะโดนยึดเยอะที่สุดเนี่ยคือคุณทักษิณชินวัตรนะเพราะไปลงทุนไว้ในกัมพูชาเยอะเหลือเกินคำถามก็คืออะไรเป็นแรงจูงใจให้สมเด็จฮุนเซนเนี่ยแค้นได้ขนาดนี้
เออนะอะไร
อ่าอ่าอ่าเรารู้ว่ามีแค้นเก่าเรื่องไปหนุนรัฐประหารฮุนเซนเมื่อ
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมที่ยังไม่รู้ก็คือว่าไปสัญญาอะไรไว้แล้วเคยเคยได้รับความช่วยเหลืออะไรแล้วทำไมทำรับปากอะไรแล้วทำให้สมเด็จฮุนเซนไม่ได้ทำให้สมเด็จฮุนเซนต้องทวงต้องทวงแรงขนาดนี้
เออ พี่ธนงนะครับซึ่งเป็นผู้อาวุโสสื่อมวลชนอาวุโสท่านบอกว่าเป็นไปได้ไหมความมั่งคั่งในทะเล
ตอนนี้มันมีสามอย่างที่ในระบอบทักษิณพยายามจะทำแล้วจะทำให้เขาได้รับผลประโยชน์มากนะอันที่หนึ่งเลยคือ
ครับ
Entertainment Complex เพื่อจะเปิดคาสิโนในประเทศไทยอันที่สองเลยที่พยายามผลักดันคือจะทำคาสิโนออนไลน์อันที่สามนะฮะเรื่องของที่เขาเรียกว่าพื้นที่ซับซ้อนนะฮะจะต้องทำให้เกิดซึ่งจริงๆมันไม่มีคุณลุงสมปองบอกไม่มีพื้นที่ซับซ้อน
ครับ
นะแต่ว่าจะขุดน้ำมันนะอย่าลืมว่าน้ำมันเนี่ยเป็นสินค้ายุทธปัจจัยแล้วก็ทำกำไรมหาศาลนะฮะผมไม่รู้ว่าคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนได้ไปตกลงอะไรกันเรื่องของแหล่งน้ำมันในแถวแถวเกาะกูดเป็นอันที่ผลประโยชน์มหาศาลแล้วก็ทำยังไม่สำเร็จอันที่สี่ที่พยายามทำอยู่คือพรบศูนย์กลางทางการเงินพรบศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยจริงๆมันคือพรบที่ล้มพรบธนาคารแห่งประเทศไทยกับพรบเงินตราเราเนี่ยมีเงินตราสกุลเดียวคือสกุลบาท
ครับ
ทีนี้ทำไม อยากให้มีสกุลเงินเยอะๆเพราะว่ามันก็จะทำคริปตงคริปโตพิส่งพิเศษได้ผมบอกให้ก็ได้มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่เพิ่งถอนตัวจากรัฐบาลนะส่งให้ผมดูแล้วถามผมว่าอันตรายไหมครับอาจารย์ผมบอกอันตรายสุดๆเลยเพราะว่าผมรู้เรื่องนี้อยู่แล้วไอ้ scam center ในกัมพูชาเนี่ย
อืม อืม
นี่แหละครับ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ยังไม่รู้ว่าเขามีผลประโยชน์มากมายมหาศาลในเขมรนะครับ อดีตนายกนี่แหละครับ ถึงว่านะครับถึงว่าถึงว่า อะไรที่ นั่นนะครับทำไมถึงมาเชียร์ Entertainment Complex มากขนาดนี้นะครับก็เพราะว่าตกลงกับเขมรเอาไว้นะครับ ว่าจะไปสร้างแถว พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ติดเขมรติดไทยนี่แหละครับระหว่างกึ่งกลางนะครับ ติดผาหมออีแดงแล้วก็ติดเขาพระวิหารนะครับ นี่แหละครับคือการ ขายชาติที่แท้จริงนะครับ ตามความรู้สึกของมาเพราะฉะนั้นการที่คุณ แพทองทาแพทองธารนะครับ พูดอะไรต่างๆนานากับฮุนเซนต่างๆนานา ก็ไปจากพ่อทั้งนั้น ไปจากพ่อทั้งนั้นล่ะพ่อเป็นคน นั่นให้บอกบอกสอน มี บุญคุณใหญ่หลวง กับ ตระกูลนี้นะครับ เขาก็เปิดเผยออกมาแล้วนะครับคุณไอ้ฮุนเซนนะครับเปิดเผยออกมาแล้วว่าที่ บ้านฮุนเซนนั้นจะมีห้องรับรอง สำหรับ ตระกูลนี้นะครับห้องใหญ่โตห้องสำหรับคุณทักษิณ ที่นอนเตียงนอนก็ยังอยู่นะครับที่เคยไปพักที่นั่นคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ แล้วก็คุณแพทองธารนะครับก็ไปตั้งกับสามีด้วยนะครับ ไปด้วยกันกับสามีก็ไปพักเขาก็จัดให้พักต้อนรับดิบดี สนิทสนมกัน เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ตามที่เปิดเผยนี่ก็ ลงทุนเกี่ยวกับ โทรคมนาคมเนี่ย ไปลงทุนในเขมรก็มหาศาลนะครับครอบครัวนี้นะครับครอบครัวตระกูลชินวัตรนี่แหละ อันนี้ตามที่หลักฐานที่เห็น จึงมีรายได้ มากมายในเขมร อันดับหนึ่งก็เป็นของฮุนเซนนั่นแหละอันดับสองก็เป็นของตระกูลชินวัตร โทรคมนาคมนะครับ นี่แหละคือว่าทำไมเขาถึง ทำได้ถึงขนาดนี้เขาถึงได้ มาเป็นศัตรูกับผบ.แม่ทัพภาคสองนะครับ มาบอกว่าเป็นคนละพวกกัน เป็นศัตรูกันก็เพราะว่าไปขัดผลประโยชน์เขานี่เองนะครับ ขัดผลประโยชน์ที่ผ่านมาก็คือ ไปไป กีดกันไม่ให้คนเข้าไปเล่นการพนันนี่แหละครับ ใน บ่อนของ เขมรนะครับ ในบ่อนของเขมรนี่เดือดร้อนมากๆนะครับ ก็เลยเป็นศัตรูไง เป็นศัตรูไงมาทำอย่างนี้ได้ยังไงกำลังมีรายได้อยู่ดีๆรายได้ก็มหาศาลจาก บ่อนคาสิโนต่างๆในเขมรเนี่ยแหละโอ้เยอะนะครับ เยอะมากมายทั้งชายแดนไทยทั้งชายแดนเวียดนามนะครับ รายได้มหาศาลเลยเกี่ยวเป็นรายได้หลักของเขมรเนี่ยทุกวันนี้ แต่ ถ้ามาติดชายแดนไทยนี่ไทยไม่ให้ไปเล่นนะครับ จึงเป็นคนละฝ่ายกัน นี่แหละคือเราสงสัยอยู่แล้วเอ๊ะทำไม จึงมีพื้นที่ทับซ้อนนะครับ ทั้งๆทที่มันไม่เคยมีเกาะกูดก็ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนนะครับ เกาะกูดนี่แต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่ใช่ทับซ้อนเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ ตระกูลนี้ พยายามบอกให้บอกว่ามันเป็นที่ทับซ้อนต้องมาแบ่งกันแบ่งผลประโยชน์กัน เนี่ยถ้าไม่บอกว่าถ้าไม่พูดว่าขายชาติแล้วจะพูดว่าอย่างไงนะครับ มากมายนะครับที่คนไทยหูตาสว่างนะครับ วันที่ยี่สิบแปดนี้ก็จะประท้วงนะครับประท้วงไล่นะครับไล่นายก ไล่ รัฐบาลนะครับให้ยุบสภาให้นายกออกไปนะครับ วันที่ยี่สิบแปดที่จะถึงนี้ ก็ลังเดือดร้อนกันเพจเป็นแถวนะไอ้ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ย พรรคเพื่อไทย ส่วนพรรคภูมิใจไทยนี่ชิ่งหนีชิ่งหนีลอกไปแล้วแหละ แต่ก่อนนี้ก็ หาเหตุผลว่าจะชิ่งไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะชิ่งเวลาไหนเพราะว่า ไม่ถูกกันแล้วนะครับเพราะว่าไป ไปหัวสวไปมีอำนาจสวแล้วก็ทำให้เขา กีดกันไม่ให้ใช้สวได้นะครับ ก็เลยต้องออกไปก็พอมาเจอเหตุผลนี้นะครับมาเจอ ความผิดพลาดของนายกที่ไป นั่นนะครับไปพูดเข้าข้างเขมรนี่แหละครับไปขายชาตินี่แหละครับ ก็เลยได้ทีเลยบอกว่า ไม่ขอร่วม รัฐบาลกับ พรรคนี้อีกแล้วนะครับ ก็ชัดเจนนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับถือว่าพรรคภูมิใจไทยนี่โชคดีมากที่ได้ ที่ได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้เขาได้มี เหตุผลในการที่จะถอนตัวออกจาก พรรครัฐบาลพรรคนี้นะครับ กับชุดนี้นะครับ นี่แหละคือสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ประชาชน มาว่า นายกขายชาตินายกขายชาตินะ มันก็ชัดเจนนะครับมันก็ชัดเจนตาม หลักฐานต่างๆนี่แหละครับ ว่าทำไม ขายชาติเพราะอะไร ทำไมพูดอย่างนั้น ทำไมไปบอกคุณเซนว่าอยากได้อะไรจะให้ทุกอย่างเนี่ย พูดแบบนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไม่ใช่เขาก็ยอมรับว่าไม่ใช่ภาพ เอ ไอ นะครับไม่ใช่การตัดต่อภาพ เอ ไอ เป็นเสียงเขาจริงๆเป็นคำพูดของเขาจริงๆ ทุกวันนี้ก็จะมาเชียร์กองทัพมาสนับสนุนกองทัพมันสายไปเสียแล้วนะครับ ความรู้สึกของคนไทยเนี่ยมันได้ ไปไกลแล้วมันได้รู้แล้วว่า ครอบครัวนี้ คิดยังไงอยู่ ทำไมถึงต้องไปเข้าข้างเขมร ทำไมต้องไป ดีกับเขมรถึงขนาดนั้นทั้งๆที่เขมรปัจจุบันนี้ ก็ไม่เคยถอนทหารนะครับ เพิ่มทหารเข้ามาประชิดชายแดน ล่าสุดนะครับปิดด่านแล้วนะครับ ปิดด่านแล้วแต่ก่อนนี่ก็ ยังไม่ปิดนะครับเพราะว่า ปิดเฉพาะการเข้าไปเล่นการพนันเฉยๆนะครับส่วนด่านก็เปิดปิดเปลี่ยนเวลาเฉยๆนะครับไม่ได้ปิดแต่ตอนนี้ปิดแล้วนะครับเพราะมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ เขมรเล่นแบบนี้ ทั้ง ประชาชน ก็ มาต่อต้านไทยตลอดไม่มีใครพูดดีนะครับ เมื่อวันก่อนนี้ก็เดินขบวนเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นนี่ก็ เหมือนกับ ช่วงที่ เผาสถานทูตไทยนั่นแหละครับ เหมือนกันก็ชุมนุมกันเป็นหมื่นก็เผาธงชาติเผาสถานทูตไทย ลักษณะนี้ก็คล้ายๆกันนะครับก็คืออาจจะไม่ถึงขั้นมาเผาสถานทูตมาเผาธงชาติเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ไปเชียร์ นายเตียเซียฮานะครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเขมรนั่นแหละครับ เชียร์เชียร์ว่าทำถูกต้องปกป้องชายแดน ทำถูกอันนี้ก็ เขาประกาศมาชัดเจนว่า เขาทั้งประเทศเขาประท้วง เพื่อเป็นศัตรูกับไทยนี่แหละครับเพราะว่าไปเชียร์เตียเซียฮา ที่มา มีนโยบายแข็งก้าวกับไทยเนี่ย นี่คือสถานการณ์ปัจจุบันไอเราจะมานั่งโอ้ยอยากได้อะไรจะให้ทุกอย่างนะครับ พูดแบบนั้นน่ะ มันไม่ถูกนะครับไม่ดูเลยนะครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไร คนไทยกับคนเขมรคิดกันยังไง นะรู้แต่ว่าจะปกป้องผลประโยชน์ตัวเองนั่นแหละครับ เพราะว่าไปผลประโยชน์ไปลงทุนในเขมรเรื่องโทรคมนาคมมากมายนี่ตามที่ว่าเนี่ยมหาศาล ในเขมรเนี่ย ก็เลยต้องมา ทำแบบนี้นะครับ รับไม่ได้นะคนไทยรับไม่ได้ เยอะนะครับถ้าหากแอดมินจะเอามาเปิดให้ดูว่าเขาด่ายังไงบ้างเขาด่ารัฐบาลเขาด่ายังไงบ้างเนี่ยคนไทยเยอะนะครับ ใน TikTok เนี่ยครับ ถ้าใครอยากจะรู้ก็ไปดูเอานะครับ มีมากมายเขาเห็นตรงกันหมดว่าไม่ไหวแล้วนะครับรัฐบาลชุดนี้ มันเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ตอนนี้ก็ยังหน้าด้านอยู่อยู่นะครับ มันหาทางลงไม่ได้ ขึ้นหลังเสือแล้วมันยังหาทางลงไม่ได้ก็จะไม่รู้จะลงยังไงเหมือนกัน นี่แหละคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แอดมินก็ รับไม่ได้นะครับ รับไม่ได้ ยิ่งมาดูข้อมูลต่างๆที่หลั่งไหลออกมาที่เปิดให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็มาจากพรรค ภูมิใจไทยนั่นแหละครับเมื่อไม่เป็นมิตรกันแล้วเมื่ออยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว เขาก็เอาความลับมาเปิดเผยลึกทันทีนะครับว่า ตระกูลชินวัตรเนี่ยนะครับ ไปมีผลประโยชน์กับ เขมรนะครับมากมาย นี่แหละครับคือเมื่อเป็นศัตรูกันแล้วความลับต่างๆมันก็ต้องเล็ดลอดออกมาต้องเปิดเผยออกมาให้ดูกันอย่างนี้แหละครับ นี่แหละครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แอดมินก็ รู้สึกว่า รับไม่ได้จริงๆแต่ก่อนนี่ก็เชียร์พรรคนี้พาเลือกพรรคนี้มาตลอดนะครับ พรรคนี้ถ้าลงสสเมื่อไหร่นี่แอดมินเลือกนะครับ เลือกเพราะว่าชื่นชมมาตลอด ตอนนี้เริ่มมาทบทวนแล้วนะครับว่าจะเลือกอีกไหมนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ยังไม่สามารถจะรับได้เลือกได้นะครับ จะเลือกพรรคอื่นแทนนั่นแหละครับพรรคอื่นพรรคไหนก็ได้ที่ไม่ใช่พรรคนี้นะครับ นี่แหละครับคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ใครที่หน้ามืดตามัว เห็นว่าเขาดีเขาทำเพื่อชาติต่างๆนานาก็ เชิญต่อไปนะครับแต่แอดมินไม่เอาด้วยแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีบุญคุณ มีบุญคุณ กับแอดมินบ้างนะครับก็คือ เงิน ดิจิตอลนี่แหละครับเงินดิจิตอลหมื่นหนึ่งแอดมินก็ได้นะครับ ได้ก็มีบุญคุณ ถึงจะมีบุญคุณก็ชักไม่เลือกไม่สน ได้มาแล้วไม่นึกถึงแล้วบุญคุณอันนี้นะครับ นี่แหละครับคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันหมดศรัทธาแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับหรือใครว่าอย่างไงก็ว่ามานะครับ ใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ